รู้สึกนะกินกล่องแรกก็รู้สึกดีขึ้นเลยนะแล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิชาก็อยู่กับวิวบรรยากาศเถียงนาแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ใครนะคะมีปัญหาในเรื่องของปวดข้อปวดเข่าปวดที่หลังแล้วชาลงที่ขานะคะนิชาบอกเลยว่าอย่าปล่อยไว้นาน เพราะคุณมีโอกาสนะคะที่จะเดินไม่ได้นะคะ เนื่องจากอาการปวดมันมากขึ้นนะคะแล้วมันทำให้เราเนี่ยไม่อยากเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ซึ่งนิชาบอกเลยว่านิชานะคะอยากให้คุณนะคะฟื้นฟูด้วยสารอาหารนั่นก็คือตัวดีบูนนะคะ ตัวนี้จะเข้าไปบำรุงในส่วนของกระดูกที่มันเสื่อมนะคะ เนื่องจากว่าคนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยกระดูกผิวกระดูกอ่อนรอบข้อต่อนะคะจะบาง ตัวดีบูนนะคะจะเป็นสารอาหารเพื่อไปเติมเต็มนะทำให้กระดูกของเรามันหนามากยิ่งขึ้นนะคะ และเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในเข่านะคะ โดยที่เราไม่ต้องฉีดเลยนะคะ แค่รับประทานอาหารเสริมที่ตรงจุดมีความเข้มข้นนะคะ เพียงพอสำหรับการบำรุงในข้อเข่าเสื่อม อาการปวดนะคะที่มากก็จะทุเลาเบาลงนะคะสำหรับคนที่ถามว่ากินกี่กล่องแล้วมันจะเห็นผลนะคะนิชาบอกเลยว่านิชาแนะนำให้กิน3กล่องขึ้นไปนะคะ เพราะมันจะบำรุงครึ่งเดือน ซึ่งการบำรุงด้วยสารอาหารเนี่ยนิชามองว่าต้องใช้ระยะเวลานะคะ เพราะว่าเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยาเนาะนะคะ จะต้องรับประทานนะคะให้ถึงนะคะเราก็ใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูนิดนึงนะคะวันนี้นะคะนิชาก็ อยู่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นคุณพ่อนะคะ คุณพ่อท่านทานดีบูนอยู่นะคะ คือบอกหน่อยค่ะว่าแบบดีบูนกินแล้วแบบดียังไงนะคะ
ก็กินแล้วก็ หนึ่งก็ทำให้รู้สึกสุขภาพดีขึ้น เกี่ยวกับหัวเข่าหรือว่า ข้อเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าดีขึ้น บริหารร่างกายก็ออกกำลังกายก็ ไม่รู้สึกกังวล
ค่ะแล้วกินดีบูนกี่กล่องคะถึงแบบจะรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น อาการปวดเข่ามันลดลงค่ะคุณพ่อ
ก็จะเป็นด้วยความรู้สึกนะกินกล่องแรกก็รู้สึกดีขึ้นเลยนะแล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
นี่นะคะก็เป็นผู้ใช้กินดีบูนนะคะ จริงๆนะคะ คือท่านก็มีปัญหาในเรื่องของข้อเข่าเนาะพอทานดีบูนเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ ซึ่งดีบูนก็จะมีความเข้มข้นนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของข้อเข่าเสื่อมนะคะหากคุณนะคะกำลังมองหานะคะของขวัญให้กับตัวเองหรือคนที่คุณรักนะคะ สักชิ้นหนึ่งเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะการบรรเทานะคะ อาการความทุกข์ต่างๆนะคะ จากการปวดข้อเข่านะคะ นิชาบอกเลยว่าดีบูนตอบโจทย์และเป็นตัวเลือกทางสุขภาพที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ปวดข้อเข่านิชาเชื่อว่ามีความทุกข์ภายในจิตใจนะคะ ซึ่งหลายคนยังไม่บอกลูกหลานนะคะ ว่าตัวเองปวดแค่ไหน บางคนนะคะปวดมากคือก่อนจะนอนก็ปวดนะคะพอตื่นเช้ามาก็ปวดอีกอย่างเงี้ยนะคะคือมันมีความอัดอั้นตันใจพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะนิชาเชื่อว่าหลายคนไม่อยากปล่อยอาการนี้ไประยะเวลานานเพราะถ้ามันนานเกินไปมันจะยากที่จะฟื้นฟูนะคะสำหรับใครที่เห็นด้วยเหมือนกันก็สามารถโทรติดต่อสั่งซื้อนะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะได้ที่เบอร์ 088-042-5259 088-042-5259 นิชารับสายเองทุกเบอร์นะคะแล้วก็ดูแลลูกค้าดุจญาตินะคะดูแลลูกค้าดุจญาติผู้ใหญ่เสมือนกับนิชาดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะก็สามารถโทรติดต่อมาได้เลยค่ะเพราะนิชาเชื่อว่าการได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องและเหมาะสมจะทำให้คุณมีสุขภาพดีขึ้นได้ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามช่องของนิชาด้วยนะคะและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะวิวสวยมากๆเลยนี่นะคะอยากโชว์ให้ทุกท่านดูนะคะคือเป็นบรรยากาศที่แบบสวยมากคือมีท้องนานะคะแล้วก็ข้างหลังเป็นภูเขานะคะคือบรรยากาศตอนนี้คือน่านั่งจิบกาแฟมากเลยนะคะ